สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูกิ่งฟ้าจะมาพานักเรียนอ่านสะกดคำที่มีวรรณยุกต์ไม้เอกและไม้โทนะคะให้นักเรียนนำหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเปิดไปที่หน้าสี่สิบเก้านะคะแล้วจะมาเจออ่านสะกดคำนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำที่มีไม้เอกกับไม้โทกันนะคะเรามาดูคำแรกกันเลยค่ะคำว่าไก่แจ้นะคะคำว่าไก่แจ้พยัญชนะต้นของคำว่าไก่คือกอไก่สระคือสระไอไม้มลายวรรณยุกต์คือไม้เอกสะกดว่ากอไอไก่ไม้เอกไก่อีกรอบนะคะกอไอไก่ไม้เอกไก่ ส่วนคำว่าแจ้นะคะพยัญชนะต้นได้แก่จอจานสระคือสระแอวรรณยุกต์คือไม้โท สะกดว่าจอแอแจไม้โทแจ้อีกรอบนะคะจอแอแจไม้โทแจ้อ่านว่าไก่แจ้ ต่อไปคำที่สองนะคะคำว่าปู่ย่าพยัญชนะต้นของคำว่าปู่ได้แก่ปอปลาสระคือสระอูวรรณยุกต์คือไม้เอกสะกดว่าปออูปูไม้เอกปู่อีกรอบนะคะปออูปูไม้เอกปู่ ส่วนคำว่าย่าพยัญชนะต้นคือยอยักษ์สระคือสระอาวรรณยุกต์คือไม้เอกสะกดว่ายออายาไม้เอกย่าอีกรอบนะคะยออายาไม้เอกย่าอ่านรวมกันว่าปู่ย่า ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์นะคะที่มีไม้เอกกับไม้โทกันค่ะเดี๋ยวฝึกสะกดอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ กอไอไก่ไม้เอกไก่ จอแอแจไม้โทแจ้ไก่แจ้ หอแอแหไม้เอกแห่ดออูดูแห่ดู ปออูปูไม้เอกปู่ยออายาไม้เอกย่าปู่ย่า ปออาปาไม้เอกป่า ผอไอไผไม้เอกไผ่ป่าไผ่ สอไอใสไม้เอกใส่ ยออายาใส่ยา บออาบาไม้โทบ้าบอไอใบไม้โทใบ บ้าใบ ชอไอชัยไม้โทใช้ดออีดีใช้ดี ปออีปี นออีนีไม้โทนี้ปีนี้ชออีชีไม้โทชี้มออือมือชี้มือ ถออือถือมอไอไม้ไม้โทไม้ถือไม้ หอไอไหไม้โทให้ มออามา ให้มา ผออาผาไม้โทผ้า สออีสี ผ้าสี สออีสีไม้เอกสี่ หออาหาไม้โทห้า สี่ห้า สออาสา คออูคู สาคู ถออูถู ถอไอไถ ถูไถ ค่ะนี่ก็เป็นคำศัพท์นะคะที่เราฝึกอ่านมีไม้เอกกับไม้โท แต่ว่าคำว่าสาคูกับคำว่าถูไถนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม้เอกและไม้โท แต่นะคะคำว่าสาคูนะคะ พยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงทำให้เวลาอ่านเนี่ยเสียงของคำก็จะเป็นเสียงจัตวาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวในเรื่องอักษรสูงคุณครูจะสอนทีหลังนะคะ ค่ะวันนี้ คุณครูก็มาสอนอ่านแล้ว เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ โดยคุณครูจะกำหนดคำศัพท์มาให้ แล้วให้นักเรียนเติมไม้เอกกับไม้โทในคำศัพท์นั้นให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ